ขออนุโมทนาญาติโยมนี่เป็นการทำบุญบ้าน เอาบ้านเป็นวัดชั่วคราว อันนี้ก็เป็น วัฒนธรรมหรือเป็นประเพณีของคนไทยคนพุทธเรา ก็นิยมทำบุญบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล อย่างเช่นขึ้นบ้านใหม่ก็นิมนต์พระมา พระขึ้นบ้านถือว่าเป็นสิริมงคล ปลูกบ้าน ก็จะมีห้องพระ <coughs> ถ้าไม่ทำห้องพระก็จะมีหิ้งพระเอาไว้เป็นที่สวดมนต์เพราะว่าบ้านเนี่ย เป็นที่ให้ความอบอุ่นให้ความสุขให้ความมั่นคง มีบ้านอยู่เป็นที่พักผ่อน ให้ทุกอย่าง บ้านมีความสำคัญต่อชีวิต คนไทยเราก็เลยนิยม ก่อนจะขึ้นบ้านใหม่หรือบ้านเก่าอะไรก็ตาม นะก็จะให้พระมานั่งบ้านก่อนได้ถวายทานได้ทำบุญได้ฟังธรรม เอาพระมาเพื่อให้ศีลให้พร เราก็ได้รับศีลได้เจริญภาวนากัน ได้ฟังพระสวดนั่งสงบเสงี่ยมนะมันเป็นภาพที่สวยงาม นะ การทำบุญเป็นบันได3ขั้น เป้าหมายของความเป็นชาวพุทธคือสวรรค์และนิพพาน สวรรค์คือความสุขทางจิตทางใจนิพพานเนี่ยคือความเย็นสนิทของจิตใจ เพราะงั้นเราต้องการก้าวขึ้นไปสู่ความสุขและความสงบเย็น บันไดขั้นแรกเนี่ยการให้ทานเป็นเบื้องต้น นะญาติโยมมาร่วมเนี่ยพอบอกข่าวว่าจะมีพระมาบ้าน โยมบอกข่าวมาใครจะมาร่วมบุญก็มานะใครสะดวกก็มากันทุกคนมาก็ไม่ได้มามือเปล่า มีกับข้าวมีข้าวของติดไม้มือมาเพื่อจะมาร่วมบุญ เนี่ยเราได้สละจตุปัจจัยเบื้องต้นเนี่ยเขาเรียกว่าบันไดขั้นแรกคือการให้ทาน บันไดขั้นที่สองคือการรักษาศีล เราจะไปยืนยันกับหลวงพ่ออยู่ที่วัดหรือเราจะกำหนดตัวเองว่าเราจะสำรวมกายวาจาเนี่ยก็เป็นศีล ศีลแปลว่าการสำรวม สำรวมทางกายทางวาจาศีลจึงเป็นเบื้องต้นที่สำคัญเรียกว่าเป็นบันไดขั้นที่สอง ส่วนบันไดขั้นที่สามคือการเจริญภาวนา เจริญภาวนาเนี่ยทำให้เราได้สวรรค์ในปัจจุบัน การภาวนาทำให้เกิดความสงบสุข เรามีห้องพระเอาไว้เนี่ยเพื่อเราจะไปสงบจิตสงบใจนะ ไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะกลับมาปิดโทรศัพท์ดูข่าวนิดๆหน่อยๆก่อนนอนเข้าห้องพระสวดมนต์แล้วภาวนาสักนิดหนึ่ง หลับก็จะเป็นสุข ตื่นก็จะเป็นสุขเรียกว่าได้สวรรค์ สวรรค์อยู่ในบ้านทำบ้านให้เป็นสวรรค์ทำบ้านให้น่าอยู่คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็เป็นพรหมเป็นเทวดา เขาจึงจัดให้พ่อแม่เนี่ยเป็นพระพรหมของลูกเป็นเทวดาของลูกเพราะอะไร เพราะว่าถ้าพ่อแม่สงบเป็นร่มโพล่มไทรเนี่ยลูกอยู่ด้วยลูกก็เย็นอกเย็นใจใช่ไหม แต่พ่อแม่ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเนี่ยลูกจะสงบเย็นได้หรือเปล่าไม่ได้ เช่นเดียวกันนะเมื่อพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยลูกอยู่ด้วยลูกก็เกิดความสุขความสงบเย็น เมื่อลูกเป็นคนสงบเย็นเนี่ยพ่อแม่ก็เย็นอกเย็นใจ สีเลนะสุขติงยันติในการมีศีลมีธรรมเนี่ยมันทำให้บ้านเป็นสวรรค์ ทำให้เกิดความสุขความสงบความร่มเย็นขึ้นมาจึงต้องมีการไหว้พระสวดมนต์ในบ้าน โทรศัพท์นี่ปิดได้เลยเพราะว่าเราใช้ทั้งวันบางคนเนี่ยถ้าไม่นอนก็ไม่ปิด นะตื่นมาเปิดโทรศัพท์ก่อนจริงๆมันพาเราวุ่นวายนะ เราใช้ให้เป็นประโยชน์ เราใช้มาทั้งวันแล้วกลับมาบ้านเราต้องปิดเลยไม่ติดต่อไม่สื่อสารไม่อะไรกับใครละ นะดูข่าวสนทนาคนที่บ้านพูดคุยกับลูกกับหลาน ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าก่อนเปิดโทรศัพท์ไว้โทรศัพท์ดังกำลังคุยกันไม่ทันจบเรื่องเลยหันไปรับโทรศัพท์แล้ว ไอ้เรื่องที่คุยกับคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่สำคัญเลย ในสังคมเป็นอย่างนี้ทั่วๆไป จะต้องเริ่มกลับมาแล้วปิดโทรศัพท์อยู่ที่บ้านพูดคุยกันให้ เพียงพอแล้วก็จะดูข่าวดูอะไรก็ดูสักระยะหนึ่งก่อนนอนอย่างน้อยๆ10 นาที15 นาทีเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาศีลสมาธิปัญญาอยู่ครบเลยบันไดทั้ง3ขั้นเนี่ยอยู่ในบ้านเราเราทำเอง เราก็จะก้าวขึ้นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจากการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเป้าหมายก็คือไปสู่สวรรค์สู่นิพพาน สวรรค์คือความสุขนะทำบ้านให้มีความสุขนิพพานคือความสงบเย็นจิตใจเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์ถ้าอยู่ไหนมันเย็นเนี่ยมันมีความสุข อยู่ในที่เย็นถ้าเราร้อนเนี่ยมันไม่เกิดความสุขหรอกนะอยู่ในที่ร้อนแต่เราทำจิตให้เย็นเนี่ยมันมีความสุข เราห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนพูดไม่ได้เราห้ามแล้วเราห้ามไม่ได้เราข้างนอกเนี่ย แต่เราห้ามจิตห้ามใจเราได้นั่นแหละมันจะเย็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราห้ามตัวเองไม่ได้ห้ามจิตใจไม่ได้เนี่ยเราเองจะร้อน ถ้าเราร้อนต่อให้มาอยู่เมืองเย็นเมืองหนาวติดลบเนี่ยนรกมันอยู่ในใจแล้ว แต่ถ้าเราทำให้มันเย็นได้เราอยู่ในอุณหภูมิเกิน40เราก็ไม่ทุกข์หลักมันมีง่ายๆแค่นี้เอง ดังนั้นขอให้ทำบ้านเป็นสวรรค์ทำจิตใจให้เป็นสวรรค์ สวรรค์ก็อยู่กับเราแล้วสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนิพพานอยู่ไม่ไกลอยู่ในใจของเรานี่แหละนะจะทำสวรรค์ทำนิพพานก็ทำอยู่ในใจของเรา